โอเคครับ เทปนี้ผมอยากจะมาแนะนำพระคัมภีร์ไบเบิลฉบับภาษาอังกฤษนะครับ ก็นี่คือฉบับเวอร์ชัน New International Version ทำไมผมถึงมาแนะนำไบเบิลภาษาอังกฤษ เพราะว่า เมื่อสัก2ปีก่อนผมเริ่มมานั่งอ่านไบเบิลภาษาอังกฤษในบางข้อความแล้วผมค้นพบความน่าสนใจหลายๆอย่างที่ผมไม่เจอในฉบับภาษาไทยนะครับ ผมเป็นคริสเตียนมาประมาณ 20 กว่าปีแล้ว แล้วก็ผมก็ได้ ค้นพบว่าเมื่อลองมาอ่านภาษาอังกฤษเนี่ย รู้สึกว่าเข้าใจพระคำของพระเจ้ามากกว่าภาษาไทยในบางหัวข้อนะครับ ซึ่ง อย่างเช่นข้อพระคัมภีร์บางตอนที่เราคุ้นเคยกันมา นานก็คือฟิลิปปีบทที่1ข้อ21ที่เขาแปลว่า สำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์การตายก็ได้กำไร ประโยคนี้คริสเตียนหลายคนก็พอจะจำได้ใช่ไหมครับทีนี้พอเรามาดูภาษาอังกฤษเนี่ยเขาแปลไปเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะครับ แล้วก็ สำนวนภาษาอังกฤษ หลายเวอร์ชันเนี่ยคือพระคัมภีร์ไบเบิลภาษาอังกฤษเนี่ยเขาแปล มีสำนวนการแปลมากกว่า 10 สำนวนนะครับ เราสามารถเข้าไป search ดูได้จาก biblegateway.com นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าฝรั่งเนี่ยเขาเชื่อพระเจ้ามาก่อนเรานานมาก เพราะฉะนั้นความรู้ความเข้าใจในพระคัมภีร์เนี่ยเขาจะมีมากกว่าเราแล้วก็มีการอัปเดตสม่ำเสมอ อย่างเรามาดูนะครับฟิลิปปีบทที่ ฟิลิปปี บทที่1ข้อ21นะครับฟิลิปปีบทที่1ข้อที่21เนี่ยเขาเขียนตัวนี้นะครับ For to me to live is Christ and to die is gain นะครับ คือซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ย ดูนะครับ For to me to live is Christ and to die is gain เนี่ยความหมายก็แปลว่าสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตคือพระคริสต์การตายก็ได้กำไร ซึ่งความหมายสองอันเนี้ยมันก็คนละเรื่องเลย อันแรกภาษาไทยมัน ก็แปลว่า เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ แต่ความหมายที่สองคือ พระเจ้าพระเยซูคริสต์เนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อเรา เพราะว่าแปลว่าที่มีชีวิตอยู่คือพระคริสต์ก็คือพระคริสต์ดำรงชีวิตอยู่ในเรานะครับ สองความหมายนี้พอเรามาศึกษาก็เข้าใจเป็นคนละเรื่องคนละทิศคนละทางเลยอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับ หรือฉบับเก่า 1971 เนี่ยเขาแปลว่า ในวิวรณ์นะครับบทที่ 14 นะครับวิวรณ์บทที่ 14 เนี่ยเรามาดูกันนะครับวิวรณ์ ของฉบับ 1971 เนี่ย วิวรณ์บทที่ 14 นะครับ 1971 วิวรณ์บทที่ 14 ข้อที่ 13 นะครับ ถ้าเราดูนะครับ เขาบอกว่า จงเขียนไว้เถิดตั้งแต่นี้ต่อไปคนทั้งหลายที่ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นสุขและพระวิญญาณตรัสอย่างว่าจริงอย่างนั้นเขาจะหยุดพ้นการงานเขาเพราะการงานที่เขากระทำนั้นจะติดตามเขาไป ตัวนี้พอเราแปลอย่างนี้ก็คือแปลว่าการตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่พอเรามาเปิดดูใน ไบเบิลของ ภาษาอังกฤษของ NIV นะฮะ ก็คือไปดูวิวรณ์ด้วยกันนะครับวิวรณ์ Revolution นะฮะ วิวรณ์ Revolution Revolution บทที่14นะครับ ข้อ13นะครับ พอเราดูตรงนี้ครับเขาจะแปลว่า Blessed are the dead who die in the Lord and from now on, yes say the Spirit, they will rest from their labor for their deeds which follow them นะครับ คือพอเราอ่านตรงนี้เนี่ยเขาแปลว่าตายในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับไม่ได้ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ทีนี้ความหมายสองอันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับตายในองค์พระผู้เป็นเจ้ากับตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ความหมายไม่เหมือนกันเพราะว่าการคำว่าตายในองค์พระเจ้าก็คือทันทีที่คริสเตียนรับเชื่อพระเยซูคริสต์เขาได้ตายทันทีเลยนะครับเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้นะครับว่า ทุกคนที่รับเชื่อพระเยซูเนี่ยตายในองค์พระเจ้าไปเรียบร้อยนะครับชีวิตเก่าตายลงแล้วครับแล้วก็การงานเขา จะได้รับการพักผ่อนอะไรประมาณนี้ถ้าภาษาอังกฤษพอเราแปลนะครับ ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมกับตอนที่พระเยซูตรัสว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระจงมาหาเราท่านทั้งหลายจะหายเหนื่อยและเป็นสุข อันเนี้ยผมว่ามันเชื่อมกันแล้วก็ผมก็มีโอกาสได้ฟังอาจารย์บางท่าน ที่เขาสอนค่อนข้างลึกเขาก็บอกว่ามันเชื่อมกันนะครับไม่งั้นมาเชื่อพระเยซูแล้วต้องเหน็ดเหนื่อยอีกเนี่ยมันเหมือนกับ เอ๊ะมันใช่ไหมเนี่ยอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับภาษาอังกฤษอย่างภาษาอังกฤษที่เราเห็นก็จะมีเรื่อง tense มีเรื่องพหูพจน์เอกพจน์มีเรื่อง เธอฉันเขาทั้งหลายเขาคือเวลาเราอ่านภาษาไทยเนี่ยบางทีเขาแปลเนี่ยเราจะเห็นภาพตรงนั้นไม่ค่อยชัดแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยจะเห็นภาพชัดหรืออย่างเช่นคำว่า บัพติศมาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ในมัทธิวบทท้ายๆเนี่ย เวลาเราอ่านงั้นเราจะเห็นไม่ค่อยชัดว่าในพระนามเนี่ยในพระนามของพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์เนาะเพราะว่ามันจะตีความว่าเป็นพหูพจน์ก็ได้คือภาษาไทยมันเห็นไม่ชัดแต่ถ้าภาษาอังกฤษถ้าตรงนี้มันเป็นพหูพจน์เนี่ยเขาจะต้องมีคำว่า s ใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราไปดูฉบับภาษาอังกฤษค่อนข้างชัดมากเลยครับในมัทธิวเนี่ย มัทธิว คืออะไรเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจ เรื่องราวของพระเจ้ามากขึ้นนะครับทำให้เราจะเข้าใจไม่ผิดนะครับ แล้วก็เล่มนี้ผมก็มี short note อะไรของผมส่วนตัวก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ย มัทธิวนะครับมัทธิวเวลาเราซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เราจะเห็นว่า In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit name เนี่ยไม่มี s นะครับเท่าที่สังเกตเห็นไหมคือภาษาถ้าเป็น ภาษาไทยมันจะเห็นภาพไม่ชัดนะครับหรืออย่างบางตอนที่อยู่ในสุภาษิตเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า มีข้อความหนึ่งที่สมัยก่อนอ่านแล้วก็รู้สึก ขัดๆนะครับแต่ไปดูภาษาอังกฤษเนี่ยเห็นภาพชัดมากเลยครับที่บอกว่า บางคนยิ่งจำหน่ายยิ่งมั่งคั่งบางคนยิ่งควรไม่ควรยึดสิ่งที่ควรจำหน่ายไปก็ขัดสนก็มีอะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงพระคัมภีร์ตรงนั้นเนี่ยทำให้เราเข้าใจไม่เคลียร์เท่าไหร่นะครับในข้อสัญญาอันนั้น จริงๆแล้วเดี๋ยวผม ข้อนี้นะครับอยู่ในสุภาษิตนะครับอันนี้เป็นฉบับ บางคนยิ่งจะแจกจ่ายยิ่งมั่งคั่งบางคนยิ่งหวงสิ่งที่แจกจ่ายก็ยิ่งขัดสนก็มีก็คือนี่เป็นฉบับแปลปี2011นะครับ ก็ฉบับอัปเดตค่อนข้างที่จะล่าสุดละของภาษาไทยนะครับ นี่เขาเขียนไว้ 2011 นะครับแต่พอเรามาดูNIV นะครับ NIV เนี่ย เรามาดูนะครับ NIV ข้อ 11 ตรงนี้ เรามาดูใกล้ๆนะครับ One person gives freely yet gain evermore คือมันแปลได้อย่างเดียวเลยครับว่า มนุษย์คนไหนก็ตามที่ให้ด้วยใจเสรีอิสระเนี่ยเขาจะได้รับกลับคืนมา คือหมายความว่าพออ่านภาษาไทยเนี่ยมันไม่ใช่ทุกกรณีแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเราอ่านเราจะเข้าใจว่านี่เป็นกฎของพระเจ้าที่ใครก็ตามที่ทำอ่ะจะได้ตามนั้นจริงๆนะครับก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่า พอมาดูภาษาอังกฤษใกล้ๆก็เลยรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่แนะนำอยากให้ลองใช้ไบเบิลภาษาอังกฤษดูนะครับเพราะว่าถือว่ามันโอเคมากเลยอะ แล้วก็ไอฉบับนี้เนี่ย ก็มีการอัปเดตมาหลายครั้งแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นเรื่องราวของการทำ NIV นะครับ รู้สึกว่าถ้าอ่านตรงนี้เขาจะบอกว่า NIV เนี่ย complete พิมพ์ครั้งแรกคือ 1978 นะครับ แล้วมันก็มีการอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจพระคำของพระเจ้าอย่างถูกต้อง ซึ่งถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่น่าสนใจนะครับเลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองไปซื้อมาราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่หาซื้อก็ไม่ยากหรอกครับไปตามเอเชียบุ๊กเนี่ย มี NIV เนี่ยมีเกือบทุกสาขาเลยครับ ก็ผมขอจบการบรรยาย ประมาณนี้แล้วกันครับไม่อยากจะยาวมากเดี๋ยวดูไม่จบ ก็อยากจะหนุนใจว่าเพื่อนๆคริสเตียนหลายคนลองซื้อพระคัมภีร์ไบเบิลภาษาอังกฤษมาเก็บไว้เป็น คู่กับภาษาไทยดูคู่กันจะเห็นความเข้าใจ มากขึ้นในพระคำของพระเจ้านะครับขอบคุณมากครับที่ดูจนจบครับขอบคุณครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ